สวัสดีจ้า คลิปนี้นะคะพี่จะมาแบ่งปันในเรื่องของการคิดวิธีในการแก้กรรมนะในชีวิตนะคะ เราได้อ่านสมุดธรรมะเล่มหนึ่งเป็นสมุดธรรมะแบบนี้ที่พี่ไปเอามาที่วัดบัวขวัญนะคะ แล้วเราก็เคยอ่านแล้วเราเอามาลองใช้ก็ดีจริงๆค่ะเพื่อนๆ จริงๆแล้วเขาไว้สวดก่อนนอน แต่พี่อยากจะมาแบ่งปันเพื่อนๆเพราะว่าพี่ต้องสร้างตัวตนบน YouTube นะคะสำหรับพี่ๆเพื่อนๆที่ติดตามกันก็อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe แล้วเอาเคล็ดลับนะคะ ที่แบ่งปันไปใช้ดูนะคะ จริงๆเราอยากแบ่งปันนะคะคาถาของหลวงพ่อได้ด้วยเนาะอ่ะจะมีคาถาของหลวงพ่อโสธรนะคะทุกคนก็สวดนะโมตัสสะสามจบในใจนะคะ แล้วก็สวดอิติอิติอิติโสธรนะโมพุทธายะยะถาพุทโมนะนะทรงฟ้าโมทรงดิน พุทธทรงศิลทาทรงสมุทร ไหนถึงไหนวะย่าทรงอากาศ พุทธังแคล้วคลาดธรรมังแคล้วคลาด สังฆังแคล้วคลาดศัตรูภัยพานวินาศสันติ นากาโรกุสุสันโธ สิโลมัตนี โมกาโร โกมาคะมโน นานาจิตเต พุทธานากาโลกัสสโป พุทโธจัทเวเนเต ทากาโลสีสกะยะมุนี โคตโม ยะกันเน ยะกาโล อริยเมตไตโยชีวหาทีเป ปัจจพุทธานามามิหัง อ่ะ ด้วยความที่พี่ไปเอาสมุดธรรมะพี่บอกก็เลยบอกสิ่งศักดิ์สิทธิ์ท่านว่า หนูจะเอาความรู้เนี่ยมาสร้างตัวตนบน YouTube นะคะ แล้วทีนี้ก็ขอให้มีคนติดตามหนูเป็นล้านคนด้วยเถอะถ้าหากหนูวันหนึ่งหนูรอด หนูมีชีวิตดีจากการที่เอาสมุดธรรมะเนี่ยมาสร้างตัวตน แล้วหนูมีเงิน หนูจะพิมพ์สมุดธรรมะเนี่ยแจกผู้คนนะคะ พี่ก็ทำแค่วันเดียว แล้วพี่มากลับมาอ่านอีกครั้ง จริงๆแล้วการที่เรามีความรู้อยู่เนี่ย เราเก็บไว้คนเดียวก็เสียดาย เราเอาความรู้เนี่ยมาสร้างจริงๆมันเป็นลิขสิทธิ์นะของสำนักพิมพ์นะ แต่เขาก็ไม่เขาคงไม่ห่วงเราหรอก เพราะเราไปเจอเอามาอ่าน เราก็ได้เราเอามาอ่านต่อเราก็ได้บุญแล้วก็ส่งบุญต่อให้คนอื่น พี่จะอ่านในย่อแล้วจะมาแบ่งปัน คือในหนังสือธรรมะเล่มนี้เป็นของหลวงตาหนึ่งที่อยู่จังหวัดมุกดาหารนะคะ ชื่อว่าเกษมอะไรนี่แหละนะคะ ทุกคน แล้วทีนี้หนึ่งหลักเขาบอกเราว่าวันนี้คนเราเนี่ยทำบุญเยอะมากนะเพื่อนๆนะ อ่ะเราทำบุญเยอะมาก แต่เราไม่รู้วิธี นี่ก็ไม่รู้วิธีเหมือนกัน พอพี่นิดมาอ่านสมุดธรรมะเล่มนี้เนี่ย พี่ลองใช้เคล็ดลับนี้ แล้วเราก็ไปเจอคนอื่นหลายคนที่เขามาแบ่งปันนะ ในวิธีการแก้กรรมเบิกบุญเดี๋ยวจะมาแบ่งปันทีละ step step นะ เพราะว่า มันยาวนะคะ ทุกคน อันดับแรกเลย สมมติว่าวันนี้เพื่อนๆทำบุญมาเยอะใช่ไหม พี่ๆเพื่อนๆเนี่ยให้ใช้วิธีนี้ก่อนที่เราจะเอาของไปใส่บาตรให้ให้พระสงฆ์เนี่ยค่ะ ให้เราอธิษฐานจิตก่อนนะคะว่าอ่ะให้เราเบิกบุญก่อนให้เราดึงเอาบุญต่างๆมาแก้ สิ่งต่างๆแล้วเขาเล่าว่า คนเราคนคนหนึ่งคนเนี่ยอาจจะเป็นเด็กเป็นตัวเราเองมีเทวดาประจำตัวนะบางคนเด็กบางคนเนี่ยตก ตกจากเตียงเลยเนี่ยแต่ทำไมไม่เจ็บหรือทำไมไม่ร้องเลยเพราะว่าอะไรมันมีคนมาอุ้มเราเขาไว้ค่ะนะอ่ะเหมือนบางทีอ่ะก็เพื่อนๆโลกทิพย์บ้างแหละเจ้ากรรมนายเวรบ้างแหละหรือเทวดาประจำตัวเรายกตัวอย่างเช่นเรามาทำบุญบ่อยๆท่านก็ตามเรามาตลอดนั่นแหละท่านก็คอยจะคุ้มครองสังเกตไหมพี่นี่น่ะ คือเกิดเคยเกิดเหตุการณ์หนึ่งนะคะตอนกลับบ้านมาจากต่างจังหวัด โหขนคิงลุกมากนะคะก็คือเหตุการณ์ที่แบบรถมันจะชนกันสามรอบเลยทีเดียวแต่มันก็ไม่ชนอ่ะเข้าใจไหมต้องขอบคุณแฟนด้วยที่เขาเบรกทันอ่ะแล้วที่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ มันอาจจะเป็นเพราะสิ่งนี้แหละที่เราแม่ยานางเนี่ยเนาะหรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่ในรถเราเราก็กราบไหว้ทำบุญให้ท่านตลอดอะไรอย่างเงี้ย ก็เคยมีเหตุการณ์ที่แบบว่าเออนะเกี่ยวกับรถนี่แหละเราต้องการเงินน่ะ เพื่อให้มีเงินมาต่อให้อายุของรถแล้วก็ใช้ผ่อนรถจนหมดอ่ะนะก็มีทาง หาเงินมาได้อย่างเงี้ยค่ะนะคะ พี่ก็เลยเชื่อในเรื่องนี้เลยค่ะตั้งแต่พี่อ่านสมุดธรรมะเล่มนี้เราจะชอบทำบุญแล้วเราก็จะแบ่งบุญให้แม่ยานางให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เราเคารพนับถือเพื่อแบบว่าเราจะชอบไปพูดกับท่านว่าขอให้เรามีทางหาเงินเพื่อให้เราปิดหนี้รถได้ด้วยเถอะ มันก็มีหนทางได้เงินมาตลอดเลยค่ะทุกคนค่ะ นะ ก่อนที่เราจะทำบุญให้เราอธิษฐานจิตเบิกบุญก่อนว่านะบุญกุศล อันใดๆที่เราเคยทำมาเนี้ย ขอให้ผลบุญที่เราเคยทำมาบางทีเรานึกไม่ถึงมันเยอะมากบางทีเราพยายามนึกถึงบุญนะโอ้โห เราทำบุญเยอะมากตั้งแต่ตั้งแต่จำความได้ตั้งแต่ ตัวเล็กตัวน้อยแม่พาเข้าวัดแล้วนะคะเออเข้าแคบจากแบบบางทีก็ทุกวันบางทีก็เยอะมากอะไรเงี้ย หรือสมัยเราเป็นสาวเป็นรุ่นน่ะเราแบบว่าพ่อแม่ฝึกให้เราทำบุญมาตั้งแต่เด็กๆใช่ไหมเราก็เลยมีพฤติกรรมในการทำบุญชอบทำบุญมีความสุขสนุกเฮฮาเนาะ อ่ะเราก็ยังไม่รู้เลยเนาะเวลาคนเราเนี่ยมันเจอความทุกข์เนาะเจอความเครียดหรือวันนี้อยากค้าขายดีเนาะอยากให้สินค้าที่เราขายเนี่ยให้ขายหมดลองใช้เคล็ดลับวิธีนี้นะคะลองเอาเบิกบุญค่ะที่เราเคยทำมาลองนึกถึงบุญอาจจะเอาไม่หมดก็ได้เพราะบุญมันเยอะนะเอาแค่สองสามบุญก็ได้ แล้วก็แผ่ให้กับสินค้าที่เราขายเราขายอะไรอยู่ตัวอย่างเช่นเดี๋ยวพี่หาของไว้นะเอาสมมติว่าคุณขายผลิตภัณฑ์อะไรอยู่คุณก็แผ่บุญเราขอแบ่งบุญให้เธอนะหนึ่งหมื่นก้อนนะขอให้ เราอ่ะขายดีได้หมื่นหนึ่งหมื่นก้อนขายดีขายหมดเลยนะถ้าหากว่าเราขายได้หนึ่งหมื่นก้อน เราจะพาทำบุญมากขึ้นนะ ถ้าเรามีเงิน จากการขายสบู่ล้างหน้าตัวเนี้ยได้หนึ่งหมื่นก้อน มีเหลือกินเหลือเก็บแล้วเราจะพาไปสร้างบุญกุศลด้วยกันนะอ่ะก็เหมือนเรากำลังบอกตัวเองกับบอกสิ่งศักดิ์สิทธิ์นี่แหละท่านก็จะคอยนะปัดเป่านะสิ่งไม่ดีออกจากชีวิตเรายกตัวอย่างเช่นคุณเป็นคนขี้โมโหพี่นิดไหมขี้โมโหขี้โกรธขี้บ่นน่ะท่านก็จะคอยแบบ ท่านจะชี้ทางอ่ะให้เราอ่ะสงบสุขให้ได้อย่างเงี้ยค่ะนะแล้วก็ บางทีพี่ก็มาสวดมนต์อย่างนี้แหละค่ะก็ทำให้พี่สบายใจขึ้นนะคะก็ลองทำดูเคล็ดลับวิธีนี้นะคะดีมากๆเลยค่ะ แผ่บุญให้กิจการที่ตัวเองทำนะคะแบ่งบุญให้ตัวเองให้ตัวเองมีความสุข ก็ท่องนะคะอะไรนะที่ในสมุดธรรมะเขาจะมีสอนให้เรา ที่ขอให้เรามีความสุขขอให้เราพ้นทุกข์ขอให้เราพ้นอุปสรรคต่างๆใดๆขออย่าให้มากีดขวางในการ ทำงานของลูกเลยหรือแม้กระทั่งขอให้ลูกมีเงินมีทองค้าขายดีร่ำรวยด้วยเถอะหรือแบ่งบุญให้ลูกนะก็ไปจับศีรษะของเราก็แม่ก็ขอแบ่งบุญให้หนูนะลูกนะขอให้หนูมีความสุขมีสติปัญญาดีมีทรัพย์สมบัติมากเลี้ยงดูตัวหนูเองนะขอให้พ่อแม่หาเงินได้เยอะนะขอให้มีโชคมีลาภนะลูกนะไม่จะได้มีเงินมาเลี้ยงหนูจนโตไงนะ คือมีมีมีผู้ใหญ่ใจดีคนนึงเขาท่านมาบอกเราว่า ลูกเราเนี่ยเป็นพญานาคมาเกิดนะอ่ะจริงๆแล้วก็อยากจะเชื่ออยู่นะเพราะว่าเขาก็เกิดอยู่ในแดนพญานาคเนาะเขาเป็นคนจังหวัดนั้นเนาะอ่ะแล้วเขาก็บอกเราว่า ขอเขานะหนูอยากได้อะไรขอเขานะแล้วเขาจะให้หนูตอนที่พี่ท้องค่ะ เล่าถึงตอนท้องนะคะท้องจนจะคลอดค่ะพี่นิดขอพรองค์พ่อพิฆเนศว่าขอให้เด็กคนนี้เกิดมานะเหมือนเหนือมนุษย์นะเกิดมาเลี้ยงง่ายเกิดมาไม่เจ็บไม่ป่วยเกิดมาพร้อมเงินพร้อมทองพร้อมมีเสื้อผ้าพร้อมมีแต่คนรักอุปถัมภ์หรือแบบพี่อธิษฐานเพียบเลยแล้วเกิดมาเขาเป็นอย่างนั้นค่ะเกิดมาก็มีคนด้วยความที่นะคะตอนนั้นเราไม่มีนะคะทุกคนมีผู้ใหญ่ใจดีค่ะเอาเสื้อผ้าเสื้อผ้าดีๆของใช้ดีๆมารอเขาค่ะ เห็นไหมเขาเขามีบุญตั้งแต่อยู่ในท้องเราแล้วอะแล้วผู้ใหญ่ใจดีนั้นเขาก็เอาของมาให้ลูกเราแล้วทุกวันนี้ก็ยังมี มีเสื้อผ้ามีแบบโดยที่เราไม่ต้องซื้อเลยอ่ะมีแต่สิ่งดีๆเข้ามาเราไม่เคยเกี่ยงเลยว่าเสื้อผ้านั้นเป็นของคนอื่นเลยนะแต่พอเรารู้สึกดีใจจังเลยว่าเราไม่ต้องซื้อเลยอ่ะอ่ะก็มีคนมาให้ลูกเราตลอดเลยอย่างเงี้ยค่ะอ่ะไม่เคยได้ซื้อเลยทั้งๆที่ตอนนั้นก็ไม่ได้รู้จักคลิปมหากาพย์ยี่สิบเอ็ดวันนะก็มันเป็นผลบุญที่เราทำไว้บ่อยๆมั้งพี่ก็เข้าวัดบัวขวัญเนี่ยตลอดทำบุญบ่อยๆอย่างเงี้ยค่ะนะก็คงเป็นผลบุญมั้งคะที่เราทำบ่อยๆเทวดาท่านก็เห็นอะไรเงี้ย อ่ะ ก็ลองเอาเคล็ดลับวิธีนี้คุณอยากได้อะไรคุณปรารถนาสิ่งไหนแทนที่เราก็บ่นแล้วบ่นอีกเราก็ไม่ได้ค่ะแทนที่เราอธิษฐานจิตว่าขอให้ได้เงินได้ทองขอให้ค้าขายดี ให้เงินไหลมาเทมาเข้าบัญชีเยอะๆแล้วบางทีวันนี้พี่ก็ฝึกทำใหม่ก็พูดกับลูกใหม่ว่าอ่ะก็ขอโทษเขาแหละเวลาเราโกรธเราว่าเขาอย่างนี้นะแล้วก็ขอบคุณเขาบอกรักเขานะแม่ขอบคุณหนูนะก็อวยพรอย่างที่พี่พูดกับน้องเฟสนี่ค่ะแล้วก็ขอให้แม่หาเงินได้เยอะนะช่วยแม่หาเงินนะจะได้มีเงินเลี้ยงหนูเยอะนะเอามันเหมือนถ้าเราคิดบวกว่าเออเขาเป็นเทวดามาเกิดกับเราเนี่ยถ้าเราไปขอพรเขาเนี่ยขอให้แม่หาเงินได้เยอะนะแม่จะได้มีเงินเลี้ยงดูหนูนะเขาก็บอกว่าครับอย่างเงี้ยนะ <laughs> วันนี้พูดเพราะหน่อยเพราะว่าแม่พูดดีด้วยปกติถ้าเราจะด่าจะบ่นเขาก็จะทำแลบลิ้นใส่เราเลย <laughs> เออทุกคนอ่ะ ก็ลองเอาเคล็ดลับนี้ไปใช้เพื่อนๆปกติเพื่อนๆเคยเป็นไหมคะเวลาจะใส่บาตรก็ใส่ก็ไม่อธิษฐานอะไรก็ใส่ไปเลยก็สาธุอย่างเดียวเงี้ยนะคะจริงๆแล้วอ่ะทำเราต้องเรามีสิทธิ์ที่อธิษฐานเรามีสิทธิ์ที่จะโปรแกรมจิตตัวเองว่าเราอยากได้อะไรนะคะ พอเราได้แล้วก็คือเหมือนลดความอยากไปในตัวแล้วค่ะนะ ความความอยากความโลภความหลงเป็นยังไงนะคะหนึ่งล่ะ คำว่าโลภนี่หมายถึงยกตัวอย่างเช่นวันนี้เพื่อนๆอ่ะมีเงินเยอะแล้วสมมติมีเงินเป็นร้อยล้านเป็นล้านหนึ่งหรือแสนหนึ่งหมื่นหนึ่งหรือมีเงินเดือนกินใช้ทุกวันเนี้ยแต่เพื่อนๆไม่มีความสุขนั่นแหละแต่กลับไปหาทางที่จะทำยังไงนะให้มันได้สิ่งนี้อะไรเงี้ยนะ มันก็เป็นการความทุกข์แต่ทองกับการเพื่อนๆอยากได้บ้านอยากได้รถใช่ไหมเพื่อนๆก็รู้สึกว่าเรามีแล้วเราได้แล้วแล้วก็ตั้งใจทำแล้วก็ไม่กังวลไม่ทำให้ตัวเองทุกข์ใจทำให้ตัวเองมีความสุขนั่นแหละมันมันจะทำให้เพื่อนๆอ่ะไม่โลภค่ะนะคะ ความโลภก็หมายถึงว่า เรามีแล้วแต่เราทุกข์ใจเราไม่พอใจเราไม่มีความสุขนั่นแหละคือโลภหรือบางทีมีเงินเยอะก็อยากจะเอาไปใช้ในทางที่ สุรุ่ยสุร่ายไปแล้วผลสุดท้ายมันหมดก็ ไม่เหลือไว้เลี้ยงดูตัวเองหรือครอบครัวอย่างเงี้ยค่ะนะคะ การที่เราอยากอยากรวยเราอยากมีเงินเยอะๆเนี่ยก็ไม่ผิดนะคะแต่เราให้เรา รู้ตัวเองว่าอ่ะยกตัวอย่างเช่นเราตั้งเป้าว่าเราจะมีเงินสักหนึ่งล้านบาทหรือสิบสองล้านบาทจากการขายของออนไลน์เราก็ตั้งเป้าไว้เลยแล้วก็เขียนเป้าหมายที่เหลือเราก็ทำใจให้มีความสุขแล้วก็ตั้งใจทำทำจนกว่ามันจะได้นะแล้วเราก็ไปหาค่ะหาไอดอลนะคะที่เขาทำได้มีใครบ้างนะทำช่อง YouTube แล้วเขามีคนติดตามหนึ่งล้านคนอย่างเช่นพี่เนี่ยก็ไปดู ช่องมหัศจรรย์บำเพ็ญหรือช่องที่เกี่ยวกับมากับธรรมะอะไรเงี้ยเขาจะมีคนติดตามเป็นล้านคนเลยนะ เขาได้เงินนะคะไม่ใช่ไม่ได้เงินนะ ได้เยอะด้วยนะคะทุกคนอ่ะแล้วก็เราก็ไปดูว่าไปดูครูบาอาจารย์สอนมีใครบ้างที่ทำช่อง YouTube มีเด็กคนนึงมีรายได้มากกว่าหลายร้อยล้านค่ะจากการทำช่อง YouTube ค่ะนะคะแม่เขาทำงานหน้าเดียวเลยคือพาลูกทำช่อง YouTube นะคะทุกคนเห็นไหมถ้าวันนี้ เราไม่ไปหาไอดอลค่ะ เราจะไม่ได้ในสิ่งที่เราต้องการเลยค่ะ เราต้องไปหาไอดอลยกตัวอย่างเช่นเราต้องไปหาความรู้อย่างพี่นี่ก็ต้องหาความรู้ด้วยการอ่านหนังสือกลับไปติดตามครูบาอาจารย์แบบนี้ค่ะ อ่ะ ยุคสมัยนี้เงินมันมาหลายทางแล้วนะคะ มันมาทางจาก ไอ จี บ้างแหละ YouTube บ้างแหละ TikTok เพจ Facebook บ้างแหละ เนี่ย เงินมันจะมาจากทางนี้ มันจะไม่ได้มาจากทางที่เราทำงานอย่างเดียว หรือว่าไปค้าขายอย่างเดียวแล้ว อย่างเงี้ยค่ะ เราก็ต้องมองหาช่องทางที่จะทำให้เราได้เงินมากขึ้น ถ้าวันนี้หากว่าเพื่อนๆ อยากจะเรียนรู้อยากจะทำช่อง YouTube นะคะ ก็เริ่มเลยค่ะนะ ลุยเลยนะคะ ลุยตั้งแต่วันนี้ไปศึกษาเลยว่าทำ YouTube ยังไง มีโทรศัพท์เครื่องเดียวไปศึกษาเปิดช่อง YouTube เลยค่ะ แล้วก็เริ่มทำคลิปนะ ทุกวันทุกวัน ทำมากได้มาก มีคนติดตามเยอะ คนติดตามนั่นคือพื้นฐานที่จะทำให้เราได้เงินค่ะนะคะ เราก็ต้องขอบคุณเขาที่เขามาติดตามเราด้วยนะคะอ่ะ นี่ก็ขอขอบคุณทุกคนค่ะ ไม่ว่าคุณจะเป็นใครก็ขอผลบุญที่พี่เคยได้ทำมาร่วมกันกับทุกคน ขอให้ทุกคนค่ะ หนึ่งละมีความสุข มีสติปัญญาดี มีทรัพย์สมบัติมาก มีสุขภาพที่ดี มีความอุดมสมบูรณ์ มีความมั่นคงนะคะ แล้วก็มีแต่ความสงบสุขในชีวิตนะคะ ไปละจ้า บ๊ายบาย อันนี้คือคาถาองค์พ่อพิฆเนศค่ะนะคะ